เผื่อเผื่อไว้ด้วยเด้อเดี๋ยวบอยโอนโอนตังหมื่นหกไว้ไว้เลย
ไม่ทำ ไม่ทำไม่ไม่ทำไม่ทำ
แต่ว่าเผื่อเผื่อมันน่าจะ
ได้หน่อย
จ้า
ประมาณสิบยี่สิบนี่แหละ
จ้าหน่อย ให้เขาเจ้าของ
วิ่งนอนนะ
ผมก็ไม่แน่ใจ
ของ
วิ่งนอนดับนะ
เพราะว่า เพราะว่าเมื่อคืนนี่แจกเงินมัน
วิ่งนอนดับ
พี่หมีนอนหลับนะ
มันคนน่าจะประมาณสองร้อยกว่า
อันเนี้ยแม่เอา
จ้า
นิดนิดๆเออ
ควายหมดแล้ว
อะไรเดี๋ยว
แม่ แม่
ได้ครับได้ครับ
อันเนี้ ย
เอานี้เหรอคะ
แต่แต่อยู่ในงบแต่แต่หมื่นหกมีเด้อ
ยังไม่สุกเลยแป๊บหนึ่งนะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ คุณลูกค้า
อันนั้นส่งหมายเลขบัญชีมาเลยเดี๋ยวบอยบอยโอนไอ้กระเพาะปลาไว้เลย วันวันนั้นมันจะ
คุณลูกค้าแป๊บหนึ่ง
มันคือชีวิต
คุณลูกค้ารอแป๊บหนึ่งค่ะ
ใจ
ยังไม่สุกเลยนะคะ
ลูกค้ารอ
อ๋อแป๊บหนึ่งนะคะ คุณลูกค้า
อะไร
คุณลูกค้าเอาไม้ไหนคะ
เจ็บ
อ๋อเจ็บแล้วเต่าค่ะ อยากกินข้าวก่อนนะ
เจ็บเจ็บเจ็บจังเลยเจ็บ
โอ้เจ็บห่อน
เออเบิ่งเบิ่งกล้องพร้อมจั่งซี้เวลาเขาจักเบิ่งกล้องพร้อมเด้
นี่นะอืมบ้างอยากกินด้วย
ฉลามกินด้วย
พ่อขอได้ไหมนี่
ไม่
ฮึ
พ่อขอได้ไหม
ไม่นี่ของใครนะ
ของพลอยเหรอ
นี่ของเพชรนะ
ของเพชรด้วยเหรอ
พ่อขอได้ไหมเพชร
ไม่นี่ของคอยเพชร
โอ้นี่ของพลอยเพชรเหรอ
อันนี้ล่ะ
ไหน
อันนี้ของใคร
ดูไหน ไม่นี่ของเพชร
พ่อไม่ให้พ่อขอ
เอาเราไปนะ
พ่อขอให้
น้อง
พ่อขอได้ไหม
พ่อไหม ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ค่ะ
เอา
อืม นี่เลยค่ะ
เอา
เรียกตาบอม
อืมรู้แล้วบอก
ทำไมคะ
พ่อขอนะ กอดน้องแล้ว มีน้องแล้ว
อ๋อแม่
ถอนฟันเหรอ
เนี่ยของเพชรอยู่เนี่ยเพชรแล
พ่อขอ
ขอบ้คุณค่ะ
ว ของเพชรอยู่เนี่ย
อุ้ยแม่อร่อยเลยแม่ค้าเปลี่ยนเลย
มันไม่บีไม่เลย
เผ็ดมากเลย
โอ้ยอะ
มีน้ำไหม
อะ อะ
มีน้ำไหม
มา อะเจ
ใครทำ
พ่อจะทำ
พ่อทำไหมแม่ตีไหม
เมื่อกี้
นี่ไง แม่ตีพ่อเลย
อะ ร้องไห้
ยังใครพ่อตี แม่ตีแล้วใครพ่อร้องไห้เหรอเฮ้ยเฮ้ยพ่อร้องไห้ใครทำ
คอย
ใครทำพ่อ
คอย
แม่เหรอ
แม่จี
แม่ตี
อืมจี
ฉลามอยู่ไหน
แม่เลยอื้ออื้อ
เอ้ย
อืออือ
เอ้ยเจ็บฉลามไม่กัดฉลามไม่กัดพ่อเลย
อืออือทำแม่
ตาแดง
เอออย่าแย่งหนู
มันตาแดงแม่ก็ว่าจะกัดพลอย
เอออย่าทำพ่อ
เออ
อย่าทำพ่อนะ เออเออ
อร่อยไม่ไม่เจ็บหรอกพ่อ
ไม่เจ็บหรอกพ่อ
นี่เจ็บแล้ว.